ມັດສະຍິດທີ່ເກົ່າແກ່ທີ່ສຸດໃນ Kuala lumper.
นี่ก็จะเป็นหอนาฬิกา
ທ່ຽວໄຊນາທາວ ພາບອາດບົນຝາຜະໜັງ.
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กินอะไรแบบนี้ นะมันก็มัน
ລອງຊິມອາຫານຈີນໃນຮ້ານ Michelin Star.
ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้ก็จะเป็นวัดที่เฉพาะของอ่าพระพิฆเนศวิ่งวิ่ง
ຊົມຕຶກແຝດໃນຍາມຄ່ຳຄືນ. Hello guys ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຈະເດີນທາງໄປ Kuala lumper ເນາະ ເຊິ່ງເປັນຄັ້ງທີສອງໃນການໄປເຢືອນ Kuala lumper ຄັ້ງນີ້ເຮົາຈະໄປໜຶ່ງມື້ເຕັມໆ.
โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดสนามบิน เค แอล กัวลาลัมเปอร์เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอ่าขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ก่อนแล้วคิดเบิ่งต้องท่าติดตามแหละว่าเราสิไปพาเลาะไสเนาะเจอกัน Yeah.
ກ່ອນຈະອອກເດີນທາງໄປທ່ຽວເລາະໝົດມື້ ເຮົາກໍມາຮອງທ້ອງກັນກ່ອນຢູ່ທີ່ສະໜາມບິນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍສັ່ງເປັນ Macaroni and Cheese ເນາະ ຮອງທ້ອງກັນກ່ອນ ກ່ອນທີ່ຈະຕະລຸຍເບິດມື້.
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อสถานีรถโดยสารเนาะ Terminal หลังจากที่ลงมาจากเอ่อสนามบิน แล้วก็ลงมาทางลุ่มนี่ก็จะเป็นทางรถไฟ เอ้ย รถเมล์ซึ่งเป็นรถเมล์อันฟรีเนาะเข้าไปในตัวเมือง เค แอล จะท่ารถเมล์รถมันจะมาทุกๆเอ่อสามสิบนาทีเราต้องท่าก่อนหน่อย
ລົດບັສຂອງເຮົາຂຶ້ນມາກໍເປັນຂອງ Airport Link ເນາະ ສາມາດອ່າຂຶ້ນໄປຍ້າຍໄປຈາກອີກ Terminal ໜຶ່ງໄປ Terminal ສອງໄດ້ ແຕ່ວ່າບັສທີ່ເຮົາຂຶ້ນນີ້ມັນຈະໄປຈອດຢູ່ Mitsui ແລ້ວກໍອ່າເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງ Kuala lumper ເນາະ. ກ່ອນທີ່ຈະໄປເລາະຕົວເມືອງ ເຮົາກໍແວະມາທີ່ Mitsui Outlet Park ເນາະ ກໍຈະເປັນຫ້າງສັບພະສິນຄ້າທີ່ຮວບຮວມຮ້ານອາຫານ ແລ້ວກໍສິນຄ້າ Outlet ໄວ້ບ່ອນດຽວນີ້ ເຊິ່ງຫ້າງວັນນີ້ກໍຈະເປັນສູນລວມຂອງຝາກຕ່າງໆ ທີ່ທຸກຄົນສາມາດມາຊື້ເປັນຂອງຝາກກັບບ້ານໄດ້.
ຮ້ານນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານທີ່ຂາຍສະເພາະຊັອກໂກແລັດ ຊັອກໂກແລັດເຕັມຮ້ານເລີຍວ່າເປັນສະຫວັນຂອງຄົນຮັກຊັອກໂກແລັດກໍຕ້ອງມາຮ້ານນີ້ເນາະ ທັงหมดนี้มีส่วนผสมของช็อกโกแลตทั้งนั้น ส่วนราคามันก็บ่ได้แพงหลาย
ຮ້ານຊັອກໂກແລັດຮ້ານນີ້ຖືວ່າເປັນຮ້ານຊື່ດັງເລີຍເນາະ ຊຶ່ງມາທຸກຄັ້ງຕ້ອງໄດ້ຊື້ເປັນຂອງຝາກກັບບ້ານ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เค แอล Central เรานั่งอ่ารถบัส ต่อจากมิตซุยเนาะมาที่ เค แอล Central ซึ่งจะเป็นจุดใจกลางของอ่า Kuala lumper ซึ่งคราวที่แล้วเราก็มาพี้เนาะแล้วก็ต่อรถไฟไป ตอนนี้ก็มันก็จะเป็นศูนย์การค้าและห้างที่สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ละทุกคน เหลือยี่สิบเซนต์ไม่พอเห็นไหม
กระเป๋าเงินเอาไว้ด้านหน้าเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ถ้าเดินในตัวเมือง เค แอล
สรุปได้ละ ตั๋ว นี่เนาะปึ๊บปึ๊บ
Diwajibkan
Untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan di dalam train. Bersama
ที่เรามาลงวันนั้นจำได้ไหม
capaian
อันแรกเลยคือสถานีตรงนี้
Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all
ທີ່ທຸກຄົນກຳລັງເຫັນຢູ່ນີ້ກໍເປັນສະຖານີລົດໄຟທີ່ເກົ່າແກ່ທີ່ສຸດໃນມາເລເຊຍເນາະ
อ่าและตอนนี้เราลงที่สถานีอ่ามาจิมาจิจาเมกมั้งเออนั่นแหละนั่นแหละไป เพื่อที่เราจะไปมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในอ่ามาเลเซียเดี๋ยวปั๊มหลังจากที่เราลงจากสถานีมันก็จะอยู่ทางหน้าเลยเนาะทุกคนก็จะเป็นอ่ามัสยิดเก่าแก่ที่สุดในมาเลเซีย ก็ย่างข้ามถนนไป หลังจากลงออกสถานีมามันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
สี่โมงมาถึง
คนเราเข้ามาฮอดแล้วเนาะ อันนี้คือมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในมาเลเซีย
ไม่ถึงในมาเลหรอกใน เค แอล
อ่าใน เค แอล นะทุกคน
ນີ້ກໍຈະເປັນມັດສະຍິດຊາມັດຈາແມັກເນາະ ຊຶ່ງຖືກສ້າງຂຶ້ນໃນປີຄສໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍເກົ້າເນາະ
ພໍຍ່າງຂ້າມຝັ່ງ ອ່າ ຢູ່ໃກ້ໆກັບມັສຍິດກໍຈະມີແບບເຂົາເຈົ້າຂາຍຂອງກິນ ໂຊນອາຫານຂອງກິນຕ່າງໆຂອງບ່ອນນີ້ເນາະ ຈະມີໃຫ້ເລືອກຫຼາກຫຼາຍເລີຍ ຝັ່ງຕົງຂ້າມກໍຈະເປັນມັສຍິດທີ່ເຮົາໄປເມື່ອກີ້ເນາະ ຂ້າງໜ້າກໍຈະມີນ້ຳພຸ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫໍນາລິກາ ຄວາມຄລາສສິກຄວາມມັນມີຄວາມຄລາສສິກຢູ່ຫຼາຍທຸກຄົນຄວາມງາມ Ice Lemon Tea ມັກແຮງ ຮູ້ສຶກວ່າເປັນເຄື່ອງດື່ມທີ່ມັກໂຄດຢູ່ພີ້
แต่นี่ของใหม่เป็นซามูไรไม่ใช่
ขวานด้วย ไม่ใช่ นี่ดาบ
นี่นี่นี่
อ่า
เห็นตัวเนี้ยสวย ก็คือแบมบู
ประตูบัมบู อ่า แบมบู ไม้หน่อไม้ ไม้ไผ่
ที่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
Kilo dua belas ringgit. Dua puluh. Dua belas. Dua belas.
ตัวอันนี้จะเปลี่ยนอาหารมากไม้แต่ฮู้เลยมากไม้มาแต่ไส
อันนี้อินโดไหม
จากอินโด
อินโด Um, you want a flirty answer or you want a normal?
ອັນນີ້ເປັນຄວາມເກົ່າຂອງຕຶກ
นี่คือความเก่าไม้ที่แกะสลักจากมือนะ
ใช่
ข้างบนน่ะนั่นไม้แกะสลักมือ
อ้าล่ะทุกคน ฮ้อนแฮง ตอนนี้เราอยู่คล้ายๆกับว่าเป็นอ่า Chinatown เนาะ เป็น Chinatown เข้ามา ห้องนี้ก็ โอ้ อากาศร้อน ร้อนแฮง ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของขายเครื่องใช้คล้ายๆกับตลาดนัดของใช้ต่างๆหั้นแหละ แล้วก็มีอาหาร ขายดอกไม้ โอเคทุกคน เราเข้าไปในร้านน่าจะเป็นร้านอาหารจีน ซึ่งการที่จะหาร้านที่มีหมู ขายมันยากเหลือเกินในมาเลเซีย อันนี้ก็
อุ้ย
อย่า เย็นๆ อากาศก็เย็นๆ เอาแหละ
เลือกเอาเองดิ
เป็นตาแซ่บ
ຮ້ານທີ່ທຸກຄົນກຳລັງເຫັນນີ້ເປັນຮ້ານ Michelin Star ໜຶ່ງດາວເນາະ ທີ່ຕັ້ງຢູ່ໃນໄຊນາທາວ
อันนี้บาร์บีคิวหมูและไก่จานเดียว
แบบจีน
ใช่ แล้วก็มี แซ่บ
เราเดินมาทางนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ทางไม่ใช่ทางนี้เรามา
แต่ละจะเห็นอาเป็ดนะ
หลังจากที่เรากิน อ่า ข้าวกินอาหารรองท้องละ เราก็มาย่างเล่นต่อเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ Chinatown ก็จะมีความเป็นแบบคลาสสิกซี้เนาะ อากาศดีดีทุกคน มันเป็นเหมาะกับการมาย่างเลาะเล่น ซึ่งมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนเลยที่ย่างมาแล้วก็พากันถ่ายรูป เห็นบ่ มันเป็นตาเที่ยวนะ บรรยากาศยามแลงแบบนี้เป็นตาย่างเล่นแล้วก็อากาศดีดี ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຈະມອງກຳແພງກໍຈະມີຝາຢູ່ ເก๋อ่ะ
เราไปถ่ายข้างหลังก็ได้ปะเดินกันไปข้างหลัง
นี่เนาะ ระหว่างทางเดินมันก็จะมีภาพวาดอยู่ สวยงามนะ มันมีความคลาสสิกเก่าแก่ มีอ่ะมนต์เสน่ห์ในตัว เออสำหรับคนที่มักงานศิลปะงานอาร์ต ถือว่าหม้องนี้แนะนำ นี่ๆๆ เก๋เด้อ Let me try first.
ใส่ถุงแล้วไม่ต้องเปื้อนมือ
หมู
ครับ
หมูอะไรนะ หมูแผ่น
What name โก What name name Chinese Chinese
แค่นี้
ฮะ ชีโยโกน
ชิโยโกน
ชีโยโกน
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าอร่อย อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวกัน
อ่ะน้ำอะไรวะ
เอาปั้นเอาไหมเราเอาน้ำมะนาว
น้ำมะกอกอ่ะลองน้ำมะกอก มันจะเป็นยังไงน้ำมะกอก
เอาไหม
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
น้ำมะกอกมัน
มันก็คือมะกอกอ่ะ
อร่อยแต่แบบเหม็นเขียวนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นน้ำมะกอกมะกอกนะหวานหวานเขียวๆแซ่บแปลกๆมันคือเมนูอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กินไปก่อน
ไม่รู้ ดูน่ากินดี
นะ เหมือนกะเพรา แต่ไม่ใช่ เนื้ออะไรวะ ไม่รู้ เนื้อหมู เนื้อหมู อืม
ขมเครื่องเทศ
เป็นมายองเนส
อือฮึ
โรยหน้า
อือฮึ
มันก็อร่อยไปอีกแบบ ลองกินกินกับข้าวนะ อันนี้ก็จะเป็นมายองเนส แล้วก็ หมูผัด หอม ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กินอะไรแบบนี้ อร่อยแปลกๆ อืม นี่เนาะ ร้อน มันเป็นกระทะแบบนี้ อ่าหลังจากที่เรา ลองชิมเมื่อกี้เป็นอาหารฟิลิปปินส์เนาะ ข้างทางก็จะมีแบบ เอาเนาะทุกคนหลังจากที่เราลองชิมอาหารเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอาหารฟิลิปปินส์เนาะ แล้ว เรามาย่างต่ออยู่เรายังอยู่ในไชน่าทาวน์เนาะ หม้องนี้ก็จะเป็นเครื่องขาย เลาะเดินไปม่วนหลาย บรรยากาศดีดี ไกลๆนั้นเป็นมาเลเซียทาวเวอร์นะ เอาล่ะทุกคนการที่จะ มา เค แอล ซึ่ง อ่าเป็นแลนด์มาร์คสิ่งหนึ่งก็คือ พระพิฆเนศ ซึ่งสายมูเตลูอย่างเราก็พลาดบ่ได้เลย นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้ก็จะเป็น วัดที่เฉพาะของอ่าพระพิฆเนศซึ่งตัวส่วนตัวอาทิตย์เองก็นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้มีโอกาสดี ได้มาถึงที่อ่าครั้งก่อนอาทิตย์แค่ผ่านมาเส้นนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ได้เข้าไปไหว้สักการะเทื่อแต่ว่าครั้งนี้คิดว่าต้องมีโอกาสมาไหว้ให้ได้ ເນາະທຸກຄົນຕ້ອງກົດໄວ້ກ່ອນແລ້ວກໍລ້າງຕີນ ໂອເຄ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາລ້າງຕີນແລ້ວເຮົາກໍເຂົ້າໄປໄຫວ້ຢູ່ທາງໃນເนาะ ອ່າອ່າອ່າ Uh-huh. And here and go there. โอเค จากที่เราไหว้แล้วก็เอาตัวนี่เนาะเทียนมาไว้ข้างๆ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีการไหว้พระพิฆเนศเนาะ ซึ่งมาฮอบแล้วนี่เราก็มีแต่กายมาฮอบนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปทางในถือว่าปลื้มปิติใจ เพราะเราเป็นสายมูเตลูเราต้องมา เออทุกคน หลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วเราย่างมาหน่อยหนึ่งก็จะไปเห็นเป็นตึกเอ่อ เค แอล Tower เนาะ อยู่ทางหลังนี้เลย นี่ทางหลังท่านนี้ก็จะเป็นตึก เค แอล Tower เราก็สามารถอยู่หม้องนี้เราลงมาจากสถานีไฟแล้วก็เราก็สามารถย่างย่างเลาะไปทั่วได้เลยนะ
เฮ้ยสวยว่ะ
ก็หลังจากที่เราย่างมาอีกหน้อยหนึ่งเราก็จะฮอดอ่า เค แอล ซี ซี หรือตึกแฝดรู้สึกว่าครั้งที่แล้วเรามากลางเว็นมันจะงามแล้วเนาะแต่ว่ากลางคืนรู้สึกว่าโคตรงาม งามกว่ากลางเว็นอีกให้เบิ่งแหน่ทุกคน นี่เนาะทุกคน เค แอล ซี ซี ตึกแฝดอันเลื่องชื่อ น่าจะ กลางคืนรู้สึกว่ามันงามกว่ากลางวัน มันมีความอลังการหลาย จากที่คราวที่แล้วเรามาแต่กลางวัน รอบนี้เรามากลางคืนเนาะ มีความสวยงามอลังการอยู่
Petronas Twin Towers หรือว่าตึกแฝด สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ เนาะ มีความสูง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร จำนวน แปดสิบแปด ชั้น ซึ่งเคยขึ้นชื่อว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก
วิ่งวิ่ง รถมาแล้ว เนาะ ตอนนี้ก็ไปหาน้ำดื่ม เราก็ย่างเลาะไปทั่วนี่แหละ นี่ พอย่างข้ามทางมา ก็จะเห็นมุมแบบกว้างๆจั่งซี้ สวย มาแล้ว ครั้งที่สองกับ Kuala lumper เนาะ นี่ สวยงาม
ครั้งแรกมากลางวันครั้งสองมากลางคืน
ใช่ รู้สึกว่ากลางคืนมันสวยกว่าว่า แต่ว่ากลางวันมันก็จะได้อีกฟีลหนึ่ง
แต่คนแต่ว่าคนที่มาก็จะมากลางคืน
กลางคืน ใช่
ไม่อากาศไม่ร้อน
ฮะ มันอากาศแบบเหมาะกับเดินแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะอะ
หมดไปกับ one day trip ใน Kuala lumper ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของเรานำเนาะ
ในลาวจะเท่ากับหมูกระทะ อีกไกลไหมครับบัง
บอกไม่ถูกว่าไม่เคยมา
อ้าว
นี่มาครั้งแรกเลยนี่